กราบขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับชาวคณะยอดรักสลักใจอย่างอบอุ่น แต่พวกเราชาวคณะ บัดนี้หนาวไข่หดกันหมดแล้วครับผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้เราทุ่มสุดตัวครับ สิวทุกเม็ดอยู่แก้มก้นตรงไหนท่านสามารถชมได้อย่างชัดเจน ผมแสนรักเมืองโคราช รับหน้าที่เป็นพิธีกรมาแล้วหลายวง มายับเยินเอาวงนี้แหละครับ ไม่ทราบว่าแสนรักเมืองโคราชจะกลับโคราชได้หรือเปล่า ยาโมออกศึก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนจะพบกับผู้นำทีมงานของเราคือยอดรักสลักใจ ขณะนี้กำลังแก้ผ้า พร้อมที่จะออกมาโค้งคำนับรับความเมตตาจากแฟนเพลงกันแล้วครับ แต่ก่อนที่ท่านจะพบกับผู้นำทีมงานของเรา ขอเชิญแฟนเพลงพบกับศิลปินนักร้องลูกทุ่งในฝันเทพบุตรในดวงใจ ไม่ว่าจะฟังเสียง ไม่ว่าจะดูหน้าตาของเขาล้วนประเทืองอารมณ์ท่านผู้มีเกียรติเสียเหลือเกินครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับ รุ่งอรุณเบิกฟ้า หน้าไม่ทันสมัยครับท่านเชิญครับ
ได้อย่างนี้สิวะกูก็หายเครียดหน่อย
เป็นยังไง นี่น้องสาวพี่บงไว้อะไม่ให้ผู้หญิงแก้ ให้ผู้ชายแก้
อ่ะไหนอ่ะหัวหน้าบอกกับงานพวกกันไง
ก็พวกกันแต่ตอนนี้มันเพี้ยนไปซะแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
พวกเหี้ยอะไรยิงขึ้นฟ้าขี้จะแตกแล้วหัวหน้า
เอ้าจะมาขี้เคออะไรตอนนี้ล่ะปะโถ
นี่มึงด่าหัวหน้าเหี้ยเหรอ
ด่า
เราเป็นผู้นำคน ยามสุขเรามีสุขยามทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกันดิ แกเลย
เออหัวหน้าไอ้คนอื่นแก้ไม่เท่าไหร่แล้วผมมาสิ
ทำไม
กูมาเบลอแก้ออกไปเนี่ยไม่รู้อันไหนแหนมไปย่อนเลยนะเว้ย
ศักยภาพเหลือเกินนะ
เฮ้ยหัวหน้าเออดีแล้วอย่าแก้เด็ดขาด
ทำไม
หัวหน้าชอบกินหนูนาถ้าแก้มายาวๆลีๆสั่นดุกดิกดุกดิกเป็นหางหนูจะทำไง
นี่นี่นี่จะมัวแต่เถียงกันเลย
ด้วยแล้วทำไงดีล่ะทีนี้
จะจบเพลงอยู่แล้วอะ
แล้วทำไงแล้วจะไปไหนก็ต้องไปเอายังไงก็เอากัน
หัวหน้ามานี่เร็ว
ไปไหน
มานี่มานี่มานี่เร็ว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  ลงเลยลงเลยลงเลย
นมกูอยู่ไหม
หัวหน้าขาอยู่ตรงไหนคะ หัวหน้า
หัวหน้าเร็วต้องต่อรุ่งอรุณนี่แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วตอนนี้รุ่งอรุณกำลังจะจบอยู่แล้วด้วยแล้วคิวนี้ต่อไปต้องเป็นคิวหัวหน้า หัวหน้าอยู่ไหนแล้ว
หุ่นดีตายอีกิฟแหมหุ่นมึงนี่เหมือนปลาช่อนขังนานๆเนาะ
ตายมาว่ากูแล้วดูสิมึงรูปร่างเหมือนปลาดุกทะเล
อีดอกเมา
หัวหน้าขา
แต่อย่าเสียงดังนะเว้ยข้างนอกมีแต่ปืนทั้งนั้น
ใช่ที่ออกไปต้องไปแก้ผ้าโชว์เขาอะ
ใช่
หัวหน้า ผมออกไปขี้ก่อนได้ไหม
ขี้เหี้ยเลยตอนนี้เหรอ
งั้นผมขี้ในนี้นะ
อย่าขี้ขี้ไป
โอ้
กำเลอ ขี้ใครเนี่ย
ไม่ใช่ขี้ผมหรอก
แดกขี้อะไรมาพริกเต็ม
โอ้โห